วันนี้แดดดี แต่ต้องใส่แมสปิดหน้า เพราะแพ้ฝุ่นละออง แพ้เกสรดอกไม้ แพ้มันหมดเลย หน้าร้อน ติโน่แพ้ไหมติโน่ก็แพ้ สังเกตว่า
อะไร
ภูเขาเล่นสกีหิมะละลายหมดแล้ว
ใช่
ก็จะเป็นที่เดินออกกำลังกายหน้าร้อน
ใช่
ไม่ขึ้น ให้ยกแค่นั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เดี๋ยว
10 10 10 10 10 11 12 13 14 ฮึบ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 จะได้แข็งแรง ลดพุง พุง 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 พุง
ติโน เป็นวันอากาศ ร้อน ของฟินแลนด์
เป็นอะไรมั่ง แพ้ฝุ่น
ใช่
แพ้เกสรดอกไม้
ใช่ซีจะเป็น
พอเล่น ฟุตบอลอยู่ข้างนอกก็จะแพ้
ใช่
จาม น้ำมูกไหล
แล้วก็ มูแต่ง ในข้างนอก
ตอนนี้ทำอะไร
ดมให้
จมูกปิด ดม น้ำร้อน อันนี้คือเทคนิคนะคะ น้ำร้อนใส่ ยาหม่อง ยาหม่องบ้านเราเนี่ยแหละ ตลับสีเหลืองๆอ่ะ แล้วก็ ดมไอระเหยของน้ำร้อน จะช่วยให้จมูกที่ปิดอยู่ มันเปิดออก หายไหม เริ่มดีขึ้นไหม
ไม่ เริ่ม
หมาก็นอนเบิงนอนเฝ้า
อย่างนี้
เอาดมอีกหลับตา จะได้ไม่แสบตา